เปิดราคาครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงแลงครับ ฟ้าครึมๆครับมาเบิงลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ แดงคักแดงแน่เด้อแดงคักแดงแน่เข้มคักเข้มแน่ครับหู้ครับ เอาไปไว้คุ้มฝูงก็ได้ครับ นี่ครับ อายุสิบเดือนได้แล้วครับนี่ครับสูงร้อยสามสิบล่ะ สีนี่อุ้ย ว่ามันคักอยู่แล้วครับสีครับ เข้มแห้งครับ เปิดไว้หมื่นเก้าครับหมื่นเก้าเท่านั้นครับ อนาคตพอพันธุ์ครับตัวนี้ครับ ที่เด็ดครับไผมีงัวหลายๆครับเอาไปไว้คุ้มฝูงซะก่อนครับเอาไปไว้จับสัตว์ซะก่อนครับนี่ เอาไปไว้ดมว่าตัวใดขึ้นบ่ขึ้นครับ สมบ่ทันได้เด้อครับเด้ออนาคตพอพันธุ์ครับ สิบเดือนแล้วครับงัวครับหมื่นเก้าครับพี่น้องครับพอพันธุ์ โอ้ยกินหญ้า ต่างข้อย่านเป็นย่านครับ นี่ กระบาลเปิดกว้างดีครับ เขานี่ตุปุครับเขาเริ่มออกตุปุแล้วครับ กระบาลงามแห้งครับ พี่น้องสามารถนำไปทำเขาได้เด้อนี่ครับ เขายังคั่วอยู่ครับหรือปล่อยเพิ่นธรรมชาติก็ได้ครับ โอ้ยสีเข้มแห้งครับสีเข้มแห้ง หมื่นเก้าครับไผหางัวอนาคตพอพันธุ์ครับ พูนนะครับ งามครับงัวตัวนี้ครับเป็นงัวงาม งัวงามนิสัยดีต่างหาก เข้มคักเข้มเน่ครับสีครับ เล็บงามครับไข่หำสองใบเพียงกันครับ ดำปื้อปื้อ บ่องลอยๆครับ นี่ หมื่นเก้าเท่านั้นครับเฝ้าจับเฝ้าจองเป็นเจ้าของใดครับ จักหน่อยเพิ่นใหญ่มานี่ลำโตกับสีเงากว่านี้ครับ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ้ง ช่วงท้ายครับไปเบิ้งท้ายครับ นี่ตอนนี้เบิ้งข้างหน้าก่อนครับ อนาคตพอพันธุ์ครับหมื่นเก้าเท่านั้นครับเดี๋ยวไปเบิ้งในคอกครับวันนี้ครับ อ่าเบิ้งในคอกครับเบิ้งช่วงท้ายครับวันนี้ครับเบิ้งช่วงท้ายครับ ขาหลัง เหยียดตรงชิงนิ่ง ท้ายสร้างครับ ท้ายง่วนแล้วครับแต่ว่าเป็น ท้ายสร้างครับ ช่วงท้ายเพิ่นมีลักษณะคือสร้างครับเพราะว่ามันบานออกได้ครับ บานเปิ้งครึ่งพี่โอ้ย สุดยอดอีหลีอนาคตพ่อพันธุ์ สีเข้มเข้มเข้มคักเข้มแน่ครับสี สีเข้มกว่าหมู่พัดแต่ซื้องัวพ่อพันธุ์มา นี่ตัวนี้ละเด็ดสุดครับ อ่าสนใจพร้อมแบ่งปันครับหมื่นเก้าครับพี่น้องครับโทรมาเด้อ เดี๋ยวบ่าวตึงจะส่งให้ครับนาเลี้ยงครับนาเลี้ยงนาบอง นาเลี้ยงนาบอง เด็ดแห้ง คุณน่ะสีสันเด็ดแห้งครับ ถือว่าเด็ดครับตัวนี้ หูครับเล่นน้ำได้หยอกน้ำได้ หยอกได้เล่นน้ำได้เด้อ หมื่นเก้าเท่านั้นครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับทางปทุมราช ตกแน่หยุดแน่ นี่ โพนดีแห้งครับงัวน้อยตัวนี้โพนดีแห้ง คาดว่าลงหน้าปีหน้าอาจสิผสมได้ครับ พูนนะ โอ้ลำดีแห้งครับ เอาไปเลี้ยงไว้ครับใจเย็นๆอย่าฝ่าสมง่ายเลี้ยงไป เลี้ยงไปแง่งไปครับเพราะว่าเป็นงัวงามครับต้นซ่อน สีสันนี่โอ้สุดยอด บ่าวตึงก็ตั้งใจเอามาเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับทายให้พี่น้องค่ามากกับพร้อมแบ่งปันครับ พร้อมแบ่งปันกัน หมุนเวียนครับหมุนเวียน นี่ เบิ่งครับ สวดทรงองค์เอวครับอ่าคุณพ่อคุณแม่ต้องการงัวไปคุ้มฝูงครับ เอาไปบองไว้จักตัวหนึ่งครับผู้มีงัวหลายบ่มีงัวผูก็อยากได้งัวผูก็แนะนำครับตัวนี้ครับ สีเด็ดแห้งครับสี ช่วงถ่ายครับโอ้ยถ่ายบานเปิ้งเคิง ซื้อบ่ทันมีนะครับเด้อบ่ทันได้ตั้งชื่อให้เด้อพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เอาไปตั้งชื่อเอาครับ เอาไปตั้งชื่อเอาครับลูกช็อกโกแลตครับ บ่าวตึงสมไว้ครับตัวนี้ครับ ทาบทามมาโดนแล้วละ เทื่อเพิ่นสิปล่อยมาให้ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็แพงอยู่ จำเป็นมากกับบ่ว่าไผครับแพงจังใดก็ได้ขายคือเก่า อ้าว ด่วนเด้อคุณแม่คุณพ่อเห็นคลิปนี้โทรมาเลยครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับแอดไลน์เข้ามาได้ผู้อยู่ต่างประเทศครับ ต่างประเทศอยากซื้องัวกับบ่าวตึงครับประเทศนอกครับ แอดไลน์มาได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เฟซบุ๊กกับตึงบาเบอร์รับผสมงัวงามครับตึงบาเบอร์รับผสมงัวงามครับเฟซบุ๊กครับ นี่ งัวหูหูครับ บ่ดื้อครับงัวตัวนี้บ่ดื้อ บ่ดื้อบ่ซนครับ มักหยอกครับ มักหยอก หญ้าแก่ก็กินดี เฟืองก็กินดี เกลือแร่ก็เลียดีครับ เกลือแร่ก็เลียดีครับ ส่วนอาหารนั้นบ่ทันจักครับ บ่ทันลองหัวอาหารครับ เพราะว่า งัวก็อ้วนอยู่แล้วครับ ช่วงนี้หญ้าหลายก็กินหญ้าไปซะก่อนครับ กินหญ้าไปซะก่อน หน้าแล้งเราจั่งซื้ออาหารมาให้เพิ่นกินครับ หน้าแล้ง กินหัวอาหารกับเฟืองก็พอ นี่พ่อพันธุ์ หรือบ่อยากซื้อก็ได้ครับ เพราะว่างัวก็อ้วนอยู่แล้วครับ สร้างโตสร้างกล้ามเนื้อเพิ่นดีอยู่แล้วครับ ตัวนี้ครับ คุณน่ะ เสียงเรียกเกียร์แร่ กวักกวักกวัก งัวดีครับ บ่มีปัญหาครับ งัวดี อนาคตพ่อพันธุ์ แท้แน่นอน สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม